ก็เมื่อวานได้สั่งให้มาช่วยราชการที่สปกตรครับ
ครับ
สั่งให้ผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราช มาทันทีนะครับแล้วก็ให้รองผู้บัญชาการ ภาคแปดที่อาวุโสสูงสุดเป็นผู้ไปรักษาการนะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของการ สืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กองวินัยดำเนินการอยู่ครับก็มีการดำเนินการสืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงครับแล้วก็ ให้ทางเมื่อกี้ที่บอกว่า ตอนนี้เราด้านการปกครองเนี่ยให้มาช่วยราชการนะครับเพราะผมคิดว่า ต้องมีการคือเราฟังจากคลิปเสียงก็เชื่อได้ว่าเป็นเขาแต่ เราก็ต้องมาตรวจตรวจสอบพิสูจน์ทราบนะครับอาจจะมองว่าโอ้ยต้องพิสูจน์อีกเหรอก็ต้องว่ามีความเป็นธรรมครับ เราฟังเนี่ยเราก็รู้ว่าเออใช่ไม่ใช่แต่ในการกระบวนการเราก็ต้องมีการพิสูจน์ดังนั้นการปกครอง เอาตัวมาเลยนะครับส่วนด้านวินัยก็ให้กองวินัยเสนอเรื่องขึ้นมาอยู่ครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าทำอะไรต่อไปก็คือด้านวินัยครับ
ครับในส่วนของตลเนี่ยทางท่านก็จะมีการสั่งการในเรื่องของคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนครศรีตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
มอบหมายให้ใครครับท่าน
เจเลครับ
มอบหมายให้เจเล
เจเลครับได้คุยกันแล้วครับ
อ่ะ อ่าและในส่วนของไอเรื่องของ
ครับ
ไอการตรวจสอบที่ระบุว่าในคลิปเสียงเนี่ยเบื้องต้นยืนยันว่าเป็นผู้การนครศรีใช่ไหมท่าน
ก็เป็นเสียงครับแล้วก็ไม่ปรากฏรูปใช่ไหมครับเป็นเสียงคุยกันระหว่างคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งในเรื่องของผลประโยชน์นะครับแล้วก็ ตรงเนี้ย เมื่อเป็นเสียงเราก็ต้องมาพิสูจน์ทราบด้วยคณะกรรมการ ว่าเสียงเนี้ยใช่ไหมซึ่งยังไงก็พิสูจน์ได้ครับไม่ต้องห่วงครับเมื่อวานนี้ในคำสั่งที่ผมส่งไปภาคแปดครับในระดับต่ำกว่านี้ให้ภาคแปดดำเนินการในในหน้าที่และอำนาจที่เกี่ยวข้องนั่นหมายความว่าก็ต้องพิจารณาด้วย นะครับเพราะเป็นเรื่องที่คุยกันเรื่องผลประโยชน์ซึ่งจริงเท็จแค่ไหนก็ต้องดำเนินการตามแนวทางที่ตรได้ได้ทำอยู่ แต่ว่าต่ำกว่าระดับนี้ลงไปเนี่ยถือว่าอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยให้ทาง ภาคแปดดำเนินการนะครับทั้งการปกครองและวินัยเบื้องต้น แต่คณะกรรมการที่ของเจรตำรวจเนี่ยที่ผมจะ รอกองวินัยส่งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดมีการตรวจสอบพบว่าเป็นกรณีเดียวกันเรื่องเดียวกันก็จะรวมเรื่องทีเดียวที่ตร
อืมหมายถึงว่าไอ้ปลายเสียงที่ที่ที่เจรจากับ
ก็ต้องมีการพิจารณาด้วย
ครับแล้วไอ้ตัวคนกลางโดยเฉพาะไอ้เจ้าของพื้นที่ผู้กำกับเนี่ยตรงนี้มันจะต้องมีการพิจารณาโทษครับ
ครับ ด้วยหมดครับทั้งหมดด้วยหมดครับ ยืนยันว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ข้อสังเกตตัวนี้แล้วก็บอกว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ต้องโดนพิจารณาด้วยเช่นกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์เพราะวินัยร้ายแรงข้อหนึ่งในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ระบุถึงเรื่องการละเว้น การทุจริตอย่างชัดเจนถ้าตรวจสอบออกมาแล้วผมก็บอกว่า ให้ให้ดำเนินการมีการตรวจสอบให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าถ้าคลิปเสียงปรากฏว่าชัดเจนก็ผิดอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาอะไรกันมากนะก็ก็ได้บอกไปแล้ว
โดยเฉพาะในส่วนของหนึ่งสองหนึ่งสองสำหรับผู้บัญชาการภาคแปดเองเนี่ยมันจะต้องได้รับผลกระทบด้วยไหม
ครับ อืมถ้าหนึ่งสองหนึ่งสองก็ต้องไปดูผู้การรองผู้บัญชาการขึ้นไปเป็นชั้นครับเป็นชั้นระดับไปว่าเขามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องหรือละเลยอะไรหรือเปล่าก็ค่อยไปว่ากันครับตรงนั้นเอา เขาเรียกว่าตัวตรงอ่ะที่เป็นคนดำเนินการเนี่ยนะครับก่อนดีกว่าเราดูที่ตัวบุคคลกันดีกว่าครับ เรามีตำรวจเยอะนะครับจำนวนเยอะมากถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะบอกว่าก็พูดอยู่แค่เนี้ยเทียบเปอร์เซ็นต์แต่อย่าลืมครับว่า ในหนึ่งองค์กรก็ย่อมมีคนที่ประพฤติไม่ดีนะครับเอ่อ ถ้าเป็นเสียง ของบุคคลที่เราพูดถึงจริงก็ต้องไปดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงอยากจะให้มองว่าตัวบุคคลครับให้มองเป็นตัวบุคคล อย่ามองเป็นเหมารวมนะครับนี่แหละครับก็คือเป็นสิ่งที่เราคงต้องให้เป็นตัวอย่างกับ ผู้บริหารระดับต่างๆเพราะผมบอกแล้วว่า ทำงานไปแต่ถ้าคุณผิดพลาดผมก็ต้องเด็ดขาดเรื่องการปกครองและเรื่องวินัย นะครับ สิ่งนี้เนี่ย ผมก็อยากจะฝากเตือนตำรวจที่เป็นระดับ หัวหน้าสถานีขึ้นไปจนถึงผู้บัญชาการ ว่า ละกิเลสเรื่องนี้เสียนะครับ